สวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ มารับชมกับช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ EP ที่
73แล้วนะครับ
วันนี้เรามาชม
เหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับเหรียญจอบนะครับ
หลวงพ่อไป
วัดกำแพง
วัดกำแพง
ยิ่งกำยิ่งแพงก็ <laughs> อยู่ซอยพระราม2
อยู่ซอย
50นะครับปากซอย50นะครับ
ใกล้ๆกับ
ใกล้ๆกับเซ็นทรัลพระราม2นะอยู่ฝั่งเซ็นทรัลพระราม2นะ
เซ็นทรัล ก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสก็
ไปกราบนมัสการหลวงพ่อไปนะ
ที่นั่นมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยใช่ไหมเตี่ย
มีครับด้านหลังเขามีฮะ
อาเตี่ยสะสมมา
20-30 ปีแล้วฮะเหรียญรุ่นนี้
เพราะว่าศรัทธานะอาเตี่ย
ศรัทธาครับ
อาเตี่ยก็เฝ้ามองมานานแล้วนะ
ใช่
จะมาเปิดเผยตำหนิต่างๆก็คือองค์ความรู้ที่อาเตี่ยสะสมมา20 ปีเนาะ
ใช่ใช่เพราะผมโอ้โหผมศึกษาเยอะฮะกว่าจะได้องค์ความรู้นี้มา
เจ็บตัวก็มี
เจ็บตัวเยอะฮะเสียไปเยอะ
นะครับ เอาดูเจ็บตัวนิดนึง
ครับ
นะครับก็คือแต่ก็สวยนะอาเตี่ยนี่ขนาดว่าเจ็บตัวอันนี้
อืม ครับ
เรียกว่า
ครับ
อาเตี่ยมองว่า
ให้เป็นความรู้ว่าถ้าเจออย่างนี้อย่าเช่า
เนาะให้เช่าองค์ตรง
ตรงกลางครับตรงกลางนะครับ
นะครับ ดังนั้นอาเตี่ย step แรกเลย
ครับถ้าเราไปเดินตลาดพอหยิบเหรียญขึ้นมาปุ๊บเราก็มาดูอันดับแรกก็มาดูที่ตรงไหนตรงขอบเหรียญ ขอบเหรียญเนี่ยนะจะมีเหรียญซุ้มขอบเหรียญเนี่ยจะมีเส้นซ้อนนะตำหนิพิมพ์จะต้องมีเส้นซ้อนหนึ่งเส้นนะพอเราดูตำหนิเสร็จปุ๊บมีเส้นซุ้มเห็นชัดปุ๊บมีเสร็จปุ๊บเราก็มาดูตำหนิต่อไปก็คือตรงใต้ข้อศอกแล้วก็ใต้รักแร้จะต้องมีจุดไข่ปลานะฮะในตำหนิพิมพ์ต้องมี เสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเราก็ต้องมาดูตรงติ่งหูสองข้างนะฮะของหลวงพ่อไปเนี่ยจะต้องมีเม็ดเกินนะ2 เม็ดข้างละเม็ดนะต้องมี เสร็จจากตรงนี้ขึ้นไปเหนือศีรษะหลวงพ่อไปนี้จะมีเม็ดเกิน1เม็ดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะฮะเป็น เม็ดเกินเนี่ยมีรูปสามเหลี่ยม1เม็ดนะฮะ ถัดลงมา ก็จะมีรอยบุ๋ม รอยบุบรอยบุ๋มเนี่ยนะสองจุดจะต้องมีจากแม่พิมพ์นะฮะจากล้อพิมพ์จากแม่พิมพ์เนี่ยต้องมีเสร็จจากตรงนี้ลงมาปุ๊บก็ต้องมีเม็ดเกิน2เม็ดนะฮะเป็นตำหนิพิมพ์ต้องมีนะในตำหนิพิมพ์ต้องมีตัวนี้2เม็ด เสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเรามาดูตรงร่องน้ำ นะ พิมพ์ของรุ่นนี้จะมีเส้นร่องน้ำขาดนะเส้นร่องน้ำ ใต้ร่องน้ำนี่จะต้องมีเม็ดเกินเม็ดหนึ่งนะในตำหนิพิมพ์จะต้องมี นะครับ เสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเหรียญด้านหน้านะส่วนใหญ่ก็ตำหนิพิมพ์ก็ตามที่ผมบอกนี้พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บลองดูหูปิง เหรียญรุ่นนี้จะต้องกินไปทางด้านซ้ายนิดหนึ่งนะของเหรียญนะกินมาทางฝั่งนี้นิดหนึ่งของเหรียญของแม่พิมพ์นะครับ
ครับ ดูรับหูปิง
นะครับ
ไม่เหมือนกันนะอาเตี่ย
ครับจะต้องกินไปด้านซ้ายทุกเหรียญจะต้องกินไปด้านซ้ายนะครับมันจากหล่อนะ ครับ
รูปร่างรูปทรงเหมือนกันหมดนะอาเตี่ย
เหมือนกันฮะพิมพ์เหมือนกันหมด
ความ ความ
ความยาว
ความยาว
ก็อยู่ที่4 เซนที่ผมบอกถึงหูปิงเนี่ย
นะครับ
4 เซน
ตำหนิต้องเหมือนกัน
เหมือนกันเพราะมันแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ
แต่รอยระเบิดนี่ไม่เหมือนกัน
มันเกินอันนี้ส่วนเกินขึ้นมาครับผม
นะครับ เดี๋ยวผมให้อันนี้มีเกิน
อันนี้สวยนะอันนี้มีรอยระเบิดมีอะไรเนี่ยนะ
อันนี้อาเตียองค์นี้สวยชัดเจนเลย
ใช่ไหมจะเห็นเนี่ยมันรอยมันเป็นธรรมชาติเนี่ยมันรอยระเบิด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ เขาเรียกว่าธรรมชาตินะอาเตีย
ครับผมมันรอยระเบิดรอยธรรมชาติเนี่ย
นะครับอันนี้ข้างหลังก็ยิ่งธรรมชาติมากเลยอาเตีย
ครับ
เราจะรู้ว่าโอ้นี่หล่อ
ใช่อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะ
นะครับ
ครับอันนี้มันดูข้างขอบข้างก่อนฮะอาจารย์
ครับ นะครับขอบข้างก่อนนะ
เนี่ย ขอบข้างของเหรียญนะฮะเหรียญหล่อรุ่นนี้เป็นเหรียญหล่อขอบข้างเนี่ยจะต้องมีเส้นขอบข้างต้องมีนะ ต้องชัดเลยฮะนะรอยประกบข้างเนี่ยจะต้องมีรอย
นะครับ
ชัดแจ๋วเลยนะชัด
มีรอยตะไบเพราะว่าหล่อสมัยโบราณนะอาเตีย
ใช่ครับมันมีเกินขึ้นมามันต้องตะไบฮะไม่งั้นเดี๋ยวบาดมือนะครับอันนี้เนี่ยเป็นรอย
นะครับ
เส้นซ้อนเนี่ยต้องมีเนี่ยรอยประกบเนี่ยนะรอยหล่อประกบต้องมี นะอันนี้เป็นหล่อช่อนะแบบโบราณ หล่อช่อเหมือนกับของหลวงพ่อเงินนะฮะเป็นหล่อช่อ
ครับ
นะครับ ทีนี้ด้านหลังเหรียญ ด้านหลังเหรียญตำหนิมันก็คือกอไก่กอไก่ตรงปากไก่ก็ต้องมีปากแหลมนะ ต้องมีปากแหลมนิดนึง นะแล้วตัวที่มันก็ต้องมีเส้นซ้อนหนึ่งเส้น นะในตำหนิพิมพ์มันต้องมี มันก็จะคล้ายๆสระเออฮะสมัยนี้ก็สระเออเนี่ยมันมีเส้นซ้อนกันมานะเสร็จจากตรงนี้ก็มาดูตรงเลขสี่ไทยเลขสี่ไทยจะตรงกลมๆเนี่ยจะมีเส้นซ้อนหรือเส้นเกินมาหนึ่งจุดนะฮะมันมีบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีเพราะว่าเหรียญหล่อบางทีก็ชัดบางทีก็ไม่ชัดนะรุ่นนี้ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยนะ เรามาดูสังเกตตรงนี้คือขอบเหรียญ ขอบเหรียญของรุ่นนี้จะต้องตั้งนะฮะ ตั้งคมต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็
อืม
หลังเหรียญเนี่ยนะจะต้องยุบ ย่นเหี่ยว นะยุบย่นเหี่ยวนะเหมือนตัวรอยมือกดเลยฮะ
ครับ ครับ
นะต้องแนบลงไปเลยฮะ นะครับเหี่ยวย่น นะครับเรามาดูด้านหน้านะ ทีนี้ดูสังเกตด้านหน้าฮะตัวองค์หลวงพ่อเนี่ยนะ จะมีมิตินะ รอยเด่นขึ้นมานะครับ อันนี้พื้นเหรียญเนี่ยเห็นไหมพื้นเหรียญของหลวงพ่อเนี่ยมันจะยุบย่น ต้องลึกเลยนะ
ครับ
รุ่นนี้ต้องลึกนะ เพราะว่าเหรียญหล่อรุ่นนี้มันราคาแพงคนเขาก็ทำเลียนแบบกันเยอะปลอมเยอะเขาก็เอาเหรียญรุ่นนี้รุ่นหนึ่งเนี่ย
ครับ
มาปั๊ม
อือฮึ
เป็นแม่แบบขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ทำการหล่อแบบเดียวกับสมัยก่อนเนี่ยแหละ แต่พอมันหล่อมาปุ๊บพอเรามาปั๊มอีกชั้นหนึ่งเนี่ย
ครับ
ความมันจะไม่ลึกแล้วมันจะตื้นแล้ว
หนา อืม
นะ
ทำให้หนาเหมือนองค์นี้ใช่ไหมอาเตีย
ใช่ใช่เพราะว่ามันเกิดจากว่าพอมันลึกลึกแล้วพอเราปั๊มอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ครับ
มันก็จะตื้น นะฮะมันก็จะตื้น
อืม
ทุกอย่างมันก็จะตื้นไปหมดมันก็จะแล้วก็จะตึงและตื้นนะครับ
หนาแตกต่างกันนะอาเตีย
ให้ดูเนี่ย
เดี๋ยวนะผมให้ดู
ครับ
หนานะอาเตี๋ย
ใช่ใช่แล้วก็ไม่มีเส้นรอยประกบนะฮะมันดู นะครับ
พอสมควรก็ถ้าเกิดใคร ไปเจอก็
ต้องสังเกตให้ดีนะ ต้องสังเกตฮะ
ต้องมีภูมิคุ้มกันจากที่ได้ฟังเนาะ
ใช่ใช่ที่ผมพูดซ้ำๆๆๆเนี่ยเพื่อให้พี่ๆน้องๆอ่ะจะได้ มีโอกาสได้ศึกษาแล้วก็มีโอกาสได้เหรียญหลวงพ่อไปรุ่นนี้นะไปครอบครองนะ
นะ
โอกาสเป็นของเราเสมอเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ผมบอกว่าจำนวนสร้างมันไม่เยอะ
ครับ
ยิ่งมายิ่งน้อยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย เขาจะไม่ใส่กรอบพอไม่ใส่กรอบเนี่ยเขาก็มีห่วง
อืม
มีหูแล้วก็หูปิงเนี่ยเขา คล้องเลย ก็มีส่วนหนึ่งก็คือสึกไป
อืม ครับ
นะมัน500กว่าองค์สึกไปก็อย่างน้อยๆผมคิดว่าน่าจะมีสัก 200-300 องค์
อืมอืม
ที่เขาไม่ได้ใส่กรอบสมัยก่อนไม่ใส่กรอบมันก็มีสึกไปส่วนหนึ่งไม่สึกก็มีส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับผม
เอาไว้เป็นแนวทางเนาะอาเตี๋ย
ครับผม
วันนี้ก็
ครับ
ฝากติดตามช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ EP ที่
73แล้วครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ